ชายวัย 69 ปี ดื่มน้ำมะพร้าวแค่อึกเดียว สุดท้ายสมองบวมเสียชีวิต เคสนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ทุกคนต้องฟังจากเหตุการณ์ชายวัย 69 ปี เดินเข้าห้องครัวเห็นลูกมะพร้าว1ลูกที่ห้องครัว ก็เลยดื่มน้ำมะพร้าวเข้าไป1อึก รู้สึกว่ามันมีกลิ่นรสชาติแปลกๆ ก็เลยผ่ามะพร้าวออกมา พบว่าข้างในมะพร้าวเนี่ยเนื้อมันเน่าเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นประมาณ 3 ชั่วโมงมีอาการเหงื่อออกมากคลื่นไส้อาเจียน ภรรยาเลยตัดสินใจโทรเรียกรถพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลก็ MRI พบว่าสมองเนี่ยมีภาวะบวมอย่างรุนแรงสุดท้ายสมองตายเลยทำให้เสียชีวิตภายใน 26 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งจากการชันสูตรและตรวจสอบมะพร้าวลูกนี้เนี่ยมันมีเชื้อรา มันเข้าไปทำให้สมองบวมและทำลายระบบประสาทส่วนกลาง เชื้อราตัวนี้มีชื่อว่า Artemium saccharicola มันจะสร้างสารพิษ 3 ไนโตรโปรพิโอนิก acid ดังนั้นเพื่อนๆครับ เราจะทานอะไรจะกินอะไรต้องดูให้ดีครับ ไม่อย่างนั้นก็จะทำให้เราได้รับอันตรายต่อสุขภาพร่างกายได้ครับ